สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่ก็ผมจะมาแนะนำวิธีการอนุบาลลูกไก่นะครับแรกเกิดนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ใช้หลอดไฟนะครับ ไอ้50 วัตต์นะครับ คือไก่ประมาณ25ถึงไม่เกิน25ถึง30ถึง40ตัวเนี่ยใช้50 วัตต์ก็พอนะครับ ถ้า50ตัวขึ้นไปคอกใหญ่ก็เลยใช้ประมาณ100 วัตต์หรือไม่ก็50 วัตต์2หลอดนะครับเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับไก่นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะให้พาชมนะครับ ตัวพื้นเราก็เอาแกบหรือไม่ก็เอาฟางข้าวนะครับรองก่อนนะครับนะฮะ อาหารนี่คือเราให้เป็น ให้กินได้ทั้งวันเลยครับผมเนี่ย <laughs> ใส่ทีเดียวนะครับแล้วก็ ไอตัวน้ำนี่ก็ผสมกับวิตามินไบโอ B12 นะครับเพื่อจะให้ไก่มันไม่เครียดนะครับเพื่อเสริมภูมิต้านทานด้วยนะครับ ตัวนี้ไก่ยังประมาณยังไม่ถึงสัปดาห์นะครับ ถ้าเลยสัปดาห์ไปแล้วก็จะต้องให้วัคซีนไข้หวัดนะครับ นี่นะครับเพื่อน อันนี้ทำแบบง่ายๆครับเพื่อนๆก็ทำได้ครับ คือถ้าเราปล่อยให้แม่ไก่มันดูแลแล้วบางทีถ้าเป็นหน้าฝนนี่อัตราการรอดมันต่ำนะครับ มันก็มีแมวบ้างมีอีกาบ้างผมเห็นอีกาบินวน อยู่นะครับหลายตัวเลยครับแถวเนี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะแยกออกมาแล้วก็มาอนุบาลเองนะครับคือใช้หลอดไฟนะฮะ แล้วก็ใช้เป็นสุ่มธรรมดาเนี่ย ฮะ วัสดุก็ง่ายๆครับก็ใช้กระสอบหัวอาหารเนี่ยคลุมไว้นะครับป้องกันยุงป้องกันลมนะฮะ ลูกไก่นี่สำคัญมากนะครับเกี่ยวกับพวกอากาศเย็นเนี่ยฮะมันจะไม่ค่อยชอบนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สายพม่านะครับ คอกที่สองก็จะเป็น เหมือนกันครับตัวนี้ก็ กุ๊ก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  เนี่ย นี่ฮะ อีกตัวหนึ่งนอนอยู่นะอันนี้น่าจะเป็นอากาศมันน่าจะหนาวนะ กุ๊ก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 เนี่ยฮะก็จะวิ่งฮะ แล้วก็หยอกมันหน่อยให้มันออกกำลังกายนะครับตัวนี้เลยอาทิตย์แล้วนะครับตัวนี้ผมได้ให้เมื่อวานผมให้เป็น วัคซีนป้องกันไข้หวัดนะครับเกี่ยวกับลำคอนะครับอันนี้หยดเอาฮะให้หยดเดียวพอดีเมื่อวานมันมืดก็เลยไม่ได้ถ่ายลงให้เพื่อนดูนะครับ นะฮะพื้นก็ใช้เป็นฟางข้าวหรือไม่ก็แกลบก็ได้นะครับวัสดุที่ใช้ก็ หาได้ในท้องถิ่นไม่ต้องไปซื้อให้เสียเวลานะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็23ตัวนะฮะ อันนี้จะเป็นสายไอ้ ลูกผสมนะครับ นี่ฮะ อัตราการรอดก็สูงอันนี้สัปดาห์กว่าๆแล้วครับก็ รอดทุกตัวนะครับ นี่นะฮะ พอตกกลางคืนเราก็กลางวันเราก็เปิดให้มันอากาศมันเข้าหน่อยนะครับกลางคืนเราก็ปิดลง นะครับครอบไว้นะครับเปิดไฟผมเปิดไฟให้ตลอด24เลยนะครับ นะฮะอันนี้ก็ภาพรวมของฟาร์มนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงวันหลังจะมาแนะนำวิธีการให้วัคซีนให้อีกทีหนึ่งนะครับ